สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยเก้า วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงาน Colly x BrightWin White Party Theme Night ค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้น้องทั้งคู่มีไลฟ์ของงานคอลลี่นะคะ แล้วในงานวันนี้มองตรีมของงานแบบเผินๆแล้วอีฉันนึกว่าเป็นงานแต่งซะอีกค่ะคุณค่ะ คือทั้งบรรยากาศทั้ง feel ของงานคือแบบหวานมาก หวานซะจนเหมือนงานแต่งกันเลยทีเดียว ค่ะ แล้วน้องทั้งคู่ก็คือมาในชุดสูทอย่างหล่อเลยล่ะค่ะทุกคนน้องเปิดตัวกันมาเพลงแรกก็คือเพลงยังคู่กันนั่นเองค่ะทุกคน จ้า ยังคู่กันทุกงาน ยังคู่กันตลอดไปเลยนะลูกเนาะ ค่ะ และเพลงที่สองก็คือน้องวินร้องคนเดียวค่ะทุกคน วันนี้น้องนำเพลงต้องโทษดาวมาร้องให้พวกเราได้ฟังกันค่ะทุกคน น้องร้องเพลงนี้ได้แบบเพราะมากละมุนสุดๆ แล้วในระหว่างที่คนน้องร้องเพลงนี้อยู่ เจ้าคนพี่ก็นั่งอยู่ตรงโซฟาข้างๆเวทีกำลังนั่งมองน้องไปอมยิ้มไปตบมือไปค่ะทุกคน โอ้ยนี่มัน feel แฟนชัดๆ คือเชียร์แฟนสุดใจและแอบปลื้มแฟนจนเก็บอาการไม่อยู่เลยนะพ่อ ค่ะ แล้วอารมณ์เพลงนี้ฟังแล้วมันคล้ายๆกับคนแอบรัก เหมือนกับมีการสารภาพรักกันอะไรประมาณนี้ อย่าบอกนะว่าเพลงเนี้ยหนูเอามาจากประสบการณ์ตรงอะครับลูก คือในคืนที่บรรยากาศเป็นใจแล้วหนูก็ได้สารภาพรักกับใครบางคนแถวๆนั้นหรือเปล่านะเพราะตอนท่อนสุดท้ายของเพลงที่ร้องว่าเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง แล้วตอนร้องท่อนนี้น้องก็หันไปมองทางที่เจ้าคนพี่นั่งอยู่ด้วยนะคะทุกคน โอ้ยช่างเป็นการร้องเพลงที่ทำเอาคนดูเขินมาก คือไม่รู้คนอื่นมองแล้วรู้สึกยังไงนะคะ แต่พี่ชมเชื่อว่า shipper จะต้องเขินตัวบิดกันแน่ๆ เพราะพี่ชมเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะคุณขา โอ้ยน้องเลือกมาร้องแต่ละเพลงมันทำให้เราคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และเพลงต่อไปก็คือเพลงเดี่ยวของน้องไบรท์ค่ะทุกคน วันนี้น้องไบรท์นำเพลงมูฟไปไหนมาร้องให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
Okay.
คือจะฟังน้องร้องเพลงนี้สักกี่ครั้ง จะฟังสักกี่งานก็ยังคงเพราะพริ้งยังคงละมุนหูอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ ค่ะ ตอนช่วงที่น้องทั้งคู่จะต้องแข่งเกมกับแฟนคลับ คือเป็นเกมคีบลูกปิงปองโดยใช้ตะเกียบค่ะทุกคนงานนี้น้องทั้งคู่ได้อยู่ทีมเดียวกันด้วยจ้า ไม่ต้องแยกกันและไม่ต้องคอยเชียร์กันข้ามทีมอีกแล้วนะลูกเนาะ คือตอนที่คุณโบพิธีกรกำลังอธิบายกติกาให้แฟนคลับฟังอยู่ น้องทั้งคู่ก็คือมีการซ้อมคีบลูกปิงปองกัน แล้วคือก้มคีบลูกปิงปองกันงุ้งงิ้งอยู่สองคน แล้วคือหัวนี่คือจุ่มกันไปเลยจ้า โอ้ยมีคนอยู่เต็มงาน แต่เหมือนพวกเขาจะรู้สึกว่าตรงนั้นมีแค่พวกเขาสองคนเลยนะคะ ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะ ที่เขาบอกว่าเวลาอยู่ในกองน้องทั้งคู่จะเล่นกันอยู่สองคน คือเวลาพวกเขาเข้าไปอยู่ในโลกของพวกเขาสองคนทีไร คนทั้งโลกกลายเป็นอากาศธาตุทันทีค่ะคุณขาอ๋อความเคยชินน่ะเนาะ เพราะวันๆในสายตาของพวกเขาก็มีแค่กันและกันเท่านั้นจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนแข่งเกมน้องทั้งคู่ก็คือสามัคคีกันมาก จนคีบได้เยอะที่สุด คือน้องๆคีบได้ห้าลูก แต่แฟนคลับสามทีมมีหนึ่งทีมที่ชนะไป อีกสองทีมต้องโดนลงโทษ พิธีกรก็เลยให้ไบรท์ช่วยคิดว่าจะลงโทษแบบไหนดี ระหว่างให้เต้นกับให้ดื่มน้ำมะนาว ไบรท์เลยเลือกให้ดื่มน้ำมะนาว เพราะช่วงนี้โรคภัยเยอะน้องก็เลยอยากให้ทุกคนได้เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายเพื่อป้องกันโรคภัยค่ะทุกคน โอ้ยยังมีคิดเผื่อสุขภาพของแฟนคลับไปอีก แสนดีจริงๆครับลูก ค่ะ และตอนที่แฟนคลับจะดื่มพิธีกรบอกว่าไม่ต้องดื่มหมดก็ได้ เอาที่ไหว ไบรท์บอกว่าเอาที่ไหวครับ แต่รักเท่าไหนก็ดื่มเท่านั้น น้องวินบอกถ้างั้นเอามาทั้งสวนเลยครับ โอ้ยเจ้าแฝดมีความแกล้งแฟนคลับไปอีก ค่ะ และเกมที่สองที่น้องทั้งคู่จะต้องเล่นกับแฟนคลับก็คือเกมทายใจไบรท์วินค่ะทุกคน คือน้องทั้งคู่จะต้องนั่งอยู่ฝั่งเดียวกัน และแฟนคลับจะนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คือเกมนี้ดูการที่น้องทั้งคู่ใส่สูทหล่อๆแล้วนั่งข้างๆกัน มองเผินๆเหมือนพิธีรดน้ำสังบ่าวสาวเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย คนขี้ชิปมองมันก็จะได้ feel ประมาณนี้แหละค่ะคุณขา ค่ะ และคำถามแรกก็คือภูเขาหรือทะเล ไบรท์กับแฟนคลับเลือกตรงกันคือทะเลค่ะ แหมก็อยากไปทะเลกับคนข้างๆ มันก็ต้องตอบทะเลแหละเนาะลูกเนาะ ค่ะ และคำถามต่อมาก็คือเพลงรักหรือเพลงร็อก น้องวินกับแฟนคลับเลือกตรงกันก็คือเพลงรักค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ แหม ตั้งแต่มีแฟนชอบฟังเพลงรักๆซึ้งๆเนี่ย ไม่สน อี ดี เอ็ม ไม่สนร็อกเลยนะ สงสัยเดี๋ยวนี้จะหันมาฟังเพลงรักๆซึ้งๆด้วยกันบ่อยแล้วสิใช่ไหม คนมีความรักก็เงี้ยแหละเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ คำถามต่อมาคือส้มหรือชมพู ไบรท์เลือกชมพูตรงกันกับแฟนคลับ โอ้ย ตั้งแต่มีความสุขเพราะคนข้างๆเนี่ยเลือกสีชมพูแบบมั่นใจเลยนะพ่อ ก็อย่างว่าแหละค่ะ ตอนนี้อะไรในชีวิตมันก็เป็นสีชมพูชมพูไปหมดเลยนี่นา ค่ะ และคำถามต่อมาคือผัดกระเพราหรือไข่เจียว น้องวินกับแฟนคลับเลือกตรงกันคือผัดกระเพราค่ะทุกคน แหมก็ต้องเป็นผัดกระเพราอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะเป็นอาหารจานโปรดของเจ้ากระตุยของเรานี่เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ และพิธีกรเขาก็ถามว่าผัดกระเพราของน้องวินใส่ถั่วไหม น้องวินตอบว่าไม่ใส่ ว่าแต่พิธีกรเขาถามคนน้องแล้วคนพี่ส่ายหัวตอบแทนน้องทำไมเหรอคะ แหมรู้ใจน้องเก่ง รู้ทุกเรื่องที่น้องชอบและไม่ชอบจริงๆเชียว ค่ะ และคำถามต่อมาก็คือถ้ามีโอกาสไปเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหนระหว่างโตเกียวกับลอนดอน น้องวินกับแฟนคลับเลือกตรงกันก็คือโตเกียวค่ะทุกคน จะไม่เลือกโตเกียวได้ไงล่ะคะ เพราะเจ้าแฝดของเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน เพราะถามทีไรก็ตอบญี่ปุ่นทุกทีอยู่แล้ว จ้า ขอให้ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันไวๆนะลูกนะ ค่ะ และคำถามต่อมาคือดวงจันทร์หรือพระอาทิตย์ ข้อนี้ไบรท์เลือกดวงจันทร์ แต่แฟนคลับเลือกพระอาทิตย์ค่ะทุกคน โอ้ยหนูลูก ตัวหนูเปรียบเหมือนพระอาทิตย์ก็เลยเลือกดวงจันทร์เพราะหนูอยากมีดวงจันทร์มาอยู่ข้างๆพระอาทิตย์นี้หรอ ถ้างั้นหนูเลือกถูกแล้วล่ะครับ เพราะคนข้างๆที่หนูเลือกมา ก็ทั้งเย็นทั้งขาวสว่างสดใสเหมือนแสงของพระจันทร์ ทำให้ความร้อนของแสงพระอาทิตย์ดูซอฟต์ดูเย็นลงเมื่อแสงของพระจันทร์มาอยู่ข้างๆนะลูกเนาะ ค่ะ พอแฟนคลับตอบผิดก็เลยโดนลงโทษโดยการให้ดื่มน้ำมะนาวหนึ่งช็อต แต่ทีมงานถือน้ำมะนาวมาสองแก้ว คือพอเห็นน้ำมะนาวมาสองแก้วปุ๊บคนพี่ก็เหลือบมองคนน้องทันทีเลยค่ะทุกคน เพราะเห็นมีน้ำมะนาวมาสองแก้วแบบนี้ก็รู้เลยว่าจะต้องมีคนได้ดื่มเป็นเพื่อนแฟนคลับแน่ๆ คนพี่มองเพราะเป็นห่วงน้องแหละค่ะทุกคน เพราะคนน้องเพิ่งจะท้องเสียอาหารเป็นพิษและเป็นลมในกองถ่ายไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง แต่แฟนคลับไม่รู้ก็เลยเลือกให้น้องวินดื่มด้วยสปิริตคนน้องก็ดื่มไปแบบชิลๆ แต่ก่อนที่น้องจะดื่มคนพี่ก็หันมองน้อง พอคนน้องดื่มเสร็จคนพี่ก็ยังมองน้องอีกค่ะ โอ้ยคงเป็นห่วงน้องมากเลยสิพ่อ คงกลัวว่าน้องยังไม่หายดี กลัวว่าน้ำมะนาวจะไปทำให้น้องท้องเสียอีก ถึงได้มองแล้วมองอีกด้วยความเป็นห่วงขนาดนี้อ่ะ ตายตายตาย คนพี่รักน้องมากและห่วงน้องมากจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ และในระหว่างที่นั่งเล่นเกมกันอยู่ เหมือนเก้าอี้ที่ไบรท์นั่งมันจะหงายค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนน้องก็คือรีบคว้าคนพี่ไว้อย่างไว โอ้ยด้วยสัญชาตญาณความเป็นห่วงพี่เขาอะเนาะ พอพี่ดูเซเซคนน้องก็คือคว้ามับเข้าทันทีเลย คือไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่กับใคร แต่อีกคนก็อยู่ในสายตาตลอดจริงๆ คู่เนี้ย ค่ะ และตอนแข่งเกมแล้วแฟนคลับตอบผิดต้องโดนลงโทษให้ดื่มน้ำมะนาว คราวนี้ทีมงานก็ถือน้ำมะนาวมาสองแก้วเหมือนเดิม แต่คราวนี้คนพี่ไม่ต้องรอให้แฟนคลับเลือกว่าจะให้ใครดื่ม คนพี่ก็คือคว้าแก้วมาเลยจ้า แหม เมื่อกี้น้องดื่มไปแล้ว คราวนี้เลยไม่ยอมให้น้องดื่มอีก ก็เลยรีบคว้ามาดื่มเองอะไรงี้ โอ้ย ใส่ใจกันไปมาตลอดเลยนะคู่เนี้ย ค่ะ ตอนเล่นเกมนี้เขินสุดก็คือตอนที่พิธีกรเขาถามว่าเวลาไบรท์วินพักผ่อนอยู่ที่บ้านเขาจะนั่งอยู่ที่ไหนระหว่างโซฟาหรือที่เตียง น้องวินกับแฟนคลับเลือกตรงกันก็คือที่เตียงค่ะทุกคน โอ้ย คือพี่ชมเชื่อนะคะ ว่าถ้าน้องวินตอบว่าโซฟาจะต้องโดนแซวยับแน่ๆ แต่ตอบว่าเตียงก็ไม่รอดอยู่ดีจ้า เพราะถ้าน้องตอบโซฟาภาพนี้มันก็จะลอยมาในหัว แต่พอน้องตอบว่าเตียงภาพนี้มันก็ลอยมาในหัวอยู่ดีค่ะคุณขา คือเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะ ไม่จูจีกันที่โซฟาละ แต่เลือกที่จะจูจีกันบนเตียง คือหยอกกันเหนื่อยๆก็สามารถนอนหลับไปได้เลยอะไรงี้
Okay.
ตายตายตาย ทำไมแต่ละอย่างที่น้องตอบมันทำให้เราคิดดีกันไม่ได้เลยจริงๆ คือน้องๆคงไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะ แต่คนที่คิดก็คือพวกเราเองนี่แหละค่ะ โอ้ยด้วยความขี้ ship อะเนาะ ship ได้หมดสากกระเบือยันเรือรบเลยจริงๆ ค่ะ และตอนที่พิธีกรถามว่าไบรท์วินจะเลือกอะไรเป็นของกินเล่นระหว่างไอศครีมกับป๊อปคอร์น ไบรท์เลือกตรงกันกับแฟนคลับก็คือไอศครีมค่ะทุกคน แหมก็ต้องเลือกไอศครีมอยู่แล้วแหละเนาะ ก็เพราะมีแฟนเป็นถึงเจ้าของแบรนด์ไอศครีม และแถมมีไอศครีมรสที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ทั้งคู่มีต่อกันขนาดนั้น จะไปเลือกทานอย่างอื่นได้ไงล่ะเนาะลูกเนาะ ค่ะ และในงานวันนี้ไบรท์ก็คือมีเอนตัวกระซิบคนน้องแบบบ่อยมาก แหมกระซิบเก่ง คือจะไม่ทิ้งฉายาไบรท์โลกเอียงเลยอะไรงี้เหรอลูก ค่ะ ก่อนจะจบงานน้องทั้งคู่ก็ได้มีถ่ายรูปสติกเกอร์กับแฟนคลับด้วย แต่ละรูปที่แฟนคลับเอามาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ดูกันก็คือน่ารักมาก แล้วตอนที่เขาถ่ายคลิปมาให้ดูตอนที่น้องทั้งคู่เข้าไปอยู่ในตู้สติกเกอร์กันสองคน คือด้วยความที่น้องๆตัวสูงอะเนาะ และตู้มันก็เล็กน้องๆก็เลยต้องย่อตัวลงและต้องเบียดกัน คือดูมุ้งมิ้งน่ารักมาก คือในระหว่างนั้นก็มีเสียงทีมงานแซวน้องกันใหญ่เลย เจ้าเมตวินก็คือยิ้มแบบเขินมาก โอ้ยวันนี้น้องทั้งคู่น่ารักเป็นกันเองกับแฟนคลับสุดๆ แถมยังมีแต่ความมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งกันสองคนตลอดงานเลย ค่ะ พอจบงานน้องๆก็เปลี่ยนชุดเพื่อกลับบ้านกัน ไบรท์คือแต่งตัวแบบชิลมาก แต่ไม่ว่าน้องจะแต่งตัวชิลแค่ไหน ความหล่อของน้องก็ไม่เคยลดลงเลยจริงๆ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ฟินกับความน่ารักของน้องๆ ได้ฟินกับธีมงานที่เหมือนงานแต่งที่มีแต่ความหวานตลอดงานเลย ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์ ขยี้ความฟินให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยมาฟินกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะทุกคน งั้นสำหรับ อี พี นี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ